สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้เราก็มาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์เช่นเคยนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะเรื่องจำนวนนับหนึ่งถึงสิบและศูนย์ค่ะสอนโดยนางสาว Orathai Jaiprot หรือครูเฟิร์นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับในวันนี้เราก็จะมาในธีม ไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ อ้าวเดี๋ยวเราไปดูกัน ในวันนี้นะคะเราจะเรียนกันในจำนวนนับเก้าค่ะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะคะครูก็มีเพลงมาฝากนักเรียนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
Indie Song Kids Channel.
หนึ่งถึงสิบ พวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากจะเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ พวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากเรียนเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ นับให้ครบทั้งสิบ
อ่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเพลงนับหนึ่งถึงสิบค่ะ อ่ะทีนี้นะคะให้นักเรียนนะคะสังเกตเป็ดค่ะว่ามีเป็ดในภาพทั้งหมดกี่ตัว งั้นเรามานับพร้อมกันเลยดีกว่านะคะอ่ะ เริ่มจากเป็ดตัวที่หนึ่ง เป็ดตัวที่สอง เป็ดตัวที่สาม เป็ดตัวที่สี่ เป็ดตัวที่ห้า เป็ดตัวที่หก เป็ดตัวที่เจ็ด เป็ดตัวที่แปดและ เป็ดตัวที่เก้าเป็น เป็ดเก้าตัว ทอง ตอนนี้ทองมีอยู่กี่แท่งคะ ห้าแท่งใช่ไหมคะ ถ้าครูเพิ่มไปอีกหนึ่งก็เป็นทองหกแท่ง เป็นทองเจ็ดแท่ง ทองแปดแท่ง และทองเก้าแท่งนั่นเองค่ะ แล้วปูล่ะคะ ปูมีทั้งหมดกี่ตัว ปูเก้าตัว หมอนเก้าใบ ทีนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ บอกว่าภาพใดแสดงจำนวน เก้า นะคะ ภาพแรกค่ะ เป็นภาพแปรงสีฟัน ภาพที่สองเป็นภาพ แตงโมค่ะ และ ภาพสุดท้ายเป็นภาพกระทงนั่นเอง ให้นักเรียนนับจำนวนในภาพนะคะว่าภาพในข้อใดนั้นแสดงจำนวน เก้า ค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดได้ไหมเอ่ย อะไรเอ่ย และเรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่าค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่หนึ่งนะคะ แปรงสีฟันเย่ มีคนถูกหรือเปล่า ต้องมีคนถูกแน่ๆเลย อ่ะ ปรบมือให้ตัวเองดังๆหน่อยค่ะ อ่ะ เหมือนเดิมค่ะ จงบอกภาพใดแสดงจำนวน เก้า นะคะ ภาพที่หนึ่งเป็นช็อกโกแลตค่ะ ภาพที่สองเป็นกะละมัง และภาพสุดท้ายนั่นก็คือกล้องนะคะ เฉลยก็คือกล้องนะคะ ที่แสดงจำนวนนับ เก้า ต่อไปค่ะ ภาพที่หนึ่งเป็นเมลอน ภาพที่สองเป็นสตรอเบอรี่ และภาพสุดท้ายเป็นองุ่นค่ะ ภาพใดนะคะ แสดงจำนวนนับ เก้า นะคะ ติ๊กตอก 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 น่าจะมีคำตอบในใจกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปดูเฉลยกันเลยดีกว่าค่ะ และเฉลยก็คือ สตรอเบอรี่นั่นเอง มีคนถูกหรือเปล่าคะ อ่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ รัวๆ ปรบมือรัวๆกันไปเลยค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะเราจะไปเรียนวิธีการเขียนจำนวน เก้า นะคะ ที่เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
เก้า เป็นจำนวนที่มากที่สุดในจำนวนตัวเลขหนึ่งหลัก หรือต่อไปเราจะเรียกว่าหลักหน่วย ซึ่งเริ่มตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ เก้า เรามาดูวิธีเขียนตัวเลขเก้ากันดีกว่าค่ะ นี่คือหน้าตาของตัวเลข เก้า แบบฮินดูอาราบิกค่ะ เรามาลองฝึกเขียนกันดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม เป็นไงคะเพื่อนๆ ตามกันทันไหมเอ่ย มาดูกันอีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ได้แล้วค่ะ ตัวเลข เก้า แบบฮินดูอาราบิก มาดูที่ตัวเลข เก้า แบบไทยกันนะคะ นี่คือหน้าตาของตัวเลข เก้า แบบตัวเลขไทยค่ะ มาเริ่มเขียนกันเลยค่ะ หนึ่ง และ สอง ได้แล้วค่ะ ตัวเลข เก้า แบบไทย เพื่อนๆลองมาดูกันอีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในการสอนวิธีการเขียนจำนวน เก้า ที่เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยนะคะอ่าจำได้หรือเปล่าเอ่ยว่าตัวเลข เก้า ฮินดูอาราบิกเขียนอย่างไร นี่นะคะเราเริ่มจากส่วนหัวเนาะโค้งแล้วก็ลงมานะคะ นี่ก็คือวิธีการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกเลขเก้านะคะ ต่อไปเป็นตัวเลขเก้าไทยค่ะ เราก็เริ่มจากส่วนหัวนะคะ โค้งขึ้นไป โค้งแล้วก็ลากขึ้นไปค่ะ นี่คือตัวเลขเก้าไทยนะคะ ไปกันต่อที่ตัวหนังสือค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนสะกดตามครูนะคะ ก เอา เกา เกาไม้โทเก้า อีกครั้งนะคะ ก เอา เกา เกาไม้โทเก้า อีกครั้งค่ะ ก เอา เกา เกาไม้โทเก้านะคะสำหรับการเรียนจำนวนนับ เก้า ในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะเด็กๆ